สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีกันย์หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ สองภาพที่เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมในเดือนนี้จะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสี่ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองพิมพ์ไว้ให้แล้วนะครับทางด้านซ้ายมือซึ่งก็ได้แก่เลขหกดาวศุกร์ครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สองและย้ายต่อจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันย์ ในวันที่ยี่สิบเจ็ด ครับเลขเก้าพระเกศครับย้ายจากมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบสาม นะครับเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สิบเจ็ด และสุดท้ายคือเลขสามดาวอังคารย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับ ลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลให้ แม่การงานของชาว ราศีกันในช่วงนี้เนี่ย นะครับ ในช่วงประมาณสักวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดเนี่ยงานไม่ค่อยจะ ได้ดั่งใจเท่าไหร่ต้องใช้ข้องานไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะครับความสำเร็จมีไหมมันมีนะแต่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเรา นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า เลขสี่เนี่ยครับดาวพุธดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ก็คือตัวเราเองนะครับแล้วก็เป็น ดาวการงานด้วย นะครับตอนนี้โคจรอยู่ในภพลาภะลาภะคือโชคลาภความสำเร็จถามว่าสำเร็จไหมมันอยู่ในโทนของความสำเร็จ แต่แต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดนั้น นะครับดาวพุธเนี่ยโคจรแบบ วิกลคตินะครับในทางโหราศาสตร์นะหรือว่าโคจรวิปริตนะครับนะซึ่ง จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับหนึ่งถึงสิบแปดนี้หนึ่งถึงสิบเอ็ด นะดาวพุธจะเดินพักองศาหรือเรียกว่าเดินถอยหลัง นะเดินถอยหลัง นะครับ แล้วก็วันที่สิบสองถึงสิบแปด นะครับสิบสองถึงสิบแปดเนี่ยดาวพุธจะเดินมน มนเนี่ยคือเดินช้าหรือว่าหยุดนิ่งเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วหนึ่งถึงสิบแปดเนี่ย เดินผิดปกติละ นะครับนะแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ด จะหนักกว่า <laughs> จะหนักกว่าช่วงสิบสองถึงสิบแปดนะจะหนักกว่าเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกันก็จะมีอารมณ์ประมาณว่า มาทำงานไปแล้วมันรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะเออนะครับความคืบหน้าไม่ค่อยจะมี นะแต่ความคืบหน้ายังมีอยู่นะมันมีอยู่ละแต่มันไม่มันไม่ได้ดั่งใจแล้วเราเองก็มีความรู้สึกแบบเนื่องจากดาวพุธเป็นตนุด้วยนะ อ่าเป็นตนุรักของชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับพอเดินถอยหลังปุ๊บก็ทำให้เราทำไมครับหวนคิดถึงเรื่องเก่าๆงานเก่าๆความสำเร็จ <laughs> ที่ผ่านมาหรือบางบางท่านอาจจะมองมองมองว่า แหมช่วงนี้ทำงานแล้วมันเหมือนพายในอ่างวนไปวนมาวนลูปยังไงก็ไม่รู้ทำไปแล้วก็วนลูปนะทำแล้วก็กลับมาแก้ แล้วก็หรือว่ามีมันมีอะไรแบบ นะ รอบนะที่ที่เหมือนกับเหมือนเดิมซ้ำๆนะวนลูปซ้ำๆซ้ำๆนะครับเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างละนะประมาณนี้นะนะจะอันนี้เป็นใจเราใจเรานะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ นะครับนะมันความรู้สึกของเรา นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธไปอยู่ในเรือนของดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นเรื่องของภาวะอารมณ์เรื่องของความรู้สึก เป็นเรื่องของจิตใจเพราะนั้นนั่นแหละส่วนใหญ่มักจะออกมาในในในแง่มุมของความรู้สึกซะมากกว่า นะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ทุกๆอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นการงานจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ใช้ความมากขึ้นเลยนะ นะครับค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนด้วยจะได้รับความร่วมมือที่ดีจากคนรอบข้างมากขึ้น มีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือมากขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคมเป็นต้นไปนะอันนี้คือแนวโน้มดี นะครับแต่ก็แต่ชาวราศีกันย์ก็อย่าหวังพึ่งคนอื่นก็ยากอยู่นะพึ่งตัวเองแหละครับดีที่สุดนะครับนะยังไงน่าจะได้พึ่งตัวเองมากกว่านะเพราะว่าตนุกัมมะยังไงก็ต้องพึ่งตัวเองนะครับนะ อันนี้คือเรื่องของการงานนะโดยภาพรวมนะครับโดยรวมก็ถือว่าถือว่ายังอยู่ในมุมดีอยู่นะถึงแม้ในช่วงหนึ่งถึงสิบแปดบอกว่าดาวเดินผิดปกตินะเดินไม่ค่อยสู้ดีนะแต่ก็ อยู่ในแดนบวกถึงจะแกว่งยังไงก็ตามก็เรียกแกว่งตัวในแดนบวกไม่มีปัญหาครับนะแต่เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เราทำได้ดีกว่านี้หรือว่ามันมันน่าจะ เอ่ออะไรนะมันน่าจะสำเร็จมากกว่านี้นะประมาณนั้นก็ได้ นะครับส่วนทางด้านการเงินการเงินดีไหมเอาการเงินนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะดีนะก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็อะละดีละนะดีขึ้นดีขึ้นนะมันมีมันมีทั้งทั้งด้านดีและด้านเสียมีแล้วก็ใช้จ่ายออกไป นะครับแต่มีก็มีเข้ามาเรื่อยๆมีเงินหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะพอเข้าแล้วก็มีออกเข้าแล้วมีออกมันเป็นเรื่องปกติแต่การเงินเราจะโอเคมากขึ้นเรื่อยๆนะ นะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของรายได้รายได้ก็มีมากขึ้นแต่การเงินอาจจะแบบ อาจจะยังไม่ค่อยสู้ดี อาจจะยังไม่ค่อยสู้ดีนะเดือนสิงหานะ ถ้าว่าไปแล้วเดือนสิงหากับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามันใกล้เคียงกันมากๆเลยใกล้เคียงกันมากๆนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามก็มีแนวโน้มดีละ มีแนวโน้มค่อนข้างจะดีละนะครับนะมีโอกาสมีเกณฑ์มีเงินมีทองมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนสิงหาคม นะ นะครับ ส่วนปลายเดือน ปลายเดือนเอ่อตั้งแต่วันที่สองอ่ะพอดาวศุกร์ กระดุมพระเนาะ นะครับดาวศุกร์เป็นดาวกระดุมพระเจริญกระดุมพระการเงินของชาว ราศีกันนะครับโคจรอยู่ภพวินาศก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายอย่างที่ว่านะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับวันที่สองสิงหาถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหามีเกณฑ์การใช้จ่ายค่อนข้างจะมาก เออนะครับ นะเป็นการใช้จ่ายที่แบบเหมือนกับแหมไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับไม่ได้วางแผน นะครับไม่ได้หมายความว่าเราไม่ใช่วางคนวางแผนนะโดยธรรมชาติพวกชาวราศีกันเนี่ยจะมองการไกลวางแผนอยู่แล้วครับ นะแต่เพียงแต่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่ว่านี้มันจะเกิดขึ้นมาโดยที่เรา แหม นะไม่มันเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆกับเป็นอุบัติเหตุเป็นการเจ็บป่วยกระทันหันแล้วก็ต้องใช้จ่ายไปหรือเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างแล้วต้องใช้จ่ายไปหรือมีดีลอะไรบางอย่างนะที่จะต้องใช้จ่ายเงินอะนะมีโอกาสจังหวะโอกาสอะไรบางอย่างที่ต้องใช้จ่ายเงิน นะครับที่เราไม่ได้แผนไว้ก่อนนะมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับนะในช่วงวันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมีเกณฑ์การใช้จ่ายแต่ถามว่ารายได้มีเข้ามาเรื่อยๆไหมมีมาเข้ามาเรื่อยๆครับไม่ต้องกังวลใจมีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ถึงขนาดติดขัดขาดมือหรอกนะมีเข้ามาเรื่อยๆนะ นะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าแหม ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ สำหรับสำหรับบางท่านนะไปเจอแหมรองเท้าสวยจังเลย ถ้าพูดถึงรองเท้าเนี่ยมันเป็นทั้งทั้งผู้หญิงและผู้ชาย นะรองเท้าสวยจังเลยช่วงนี้เขาลดราคา จากคู่ละ เป็นหมื่นเหลือเพียงแค่ พันสองพันอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะซื้อหลายคู่หน่อยนะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินประมาณนั้นก็ได้นะหรือนะเจอของราคาที่แบบโอ้โหถูกถูกใจมากๆเจอของถูกใจนะนะครับแบบเหมือนฟุกอ่ะ อยากได้มานานแล้วอะไรเงี้ยครับเกณฑ์การใช้จ่ายเงินจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะใช้จ่ายเงินมากขึ้น นะ นะครับ มองมุมนั้นก็ได้นะครับอ่ะ นะมันได้พูดพูดถึงเรื่องของการเงิน ครับส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวัง นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บป่วยกระทันหันเจ็บเนื้อเจ็บตัวนั่นแหละก็ต้องระมัดระวังกันไป นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้เนาะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเสาร์นะครับนะดาวเสาร์เนี่ยมาจากปุตตะมาอรินะปุตตะไม่ถึงความรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้สิ่งนั้นจะเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้การเจ็บป่วยที่เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้นะบางทีใช้ยาผิดใช้ยา เกินขนาดนะหรือยาหรือว่า หรือว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะนะครับ นะจะยกตัวอย่างตัวเองก็กระไรอยู่ <laughs> มีมีมีเป็นอย่างนั้นบ้างเหมือนกันมีเป็นเป็นอย่างนั้นบ้างเหมือนกันบางทีแบบ เราใช้ไปนะเออ นะใช้ยาไป นะเหมือนกับอ่ะมีผื่นคันสมมติสมมติมีผื่นคันไปใช้สเตียรอยด์เออหายดีนะหายหายเร็วหายเร็วมันก็หายดีแหละ นะใช้ไม่กี่วันก็หายแต่ปรากฏ ลามพอหายแล้วลามกลายเป็นว่าผิวหนังเราแพ้สเตียรอยด์ขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยแบบ แบบอะไรนะรู้เท่าไม่ถึงการอืมรู้เท่าไม่ถึงการ นะครับ นะขนาดไปหาหมอไป <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะไม่ได้ซื้อกินเองนะไม่ได้ซื้อใช้เองด้วยครับไม่นะนะอารมณ์ประมาณนี้นะครับว่ากันไป อันนี้คือการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบรู้เท่าไม่ถึงการแต่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดาวเสาร์อยู่กับชาวราศีกันเนี่ยต่อเนื่องไปยาวนานเลยนะเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเฉยๆนะ นะครับ อยู่ไปถึงนู่นละต้นปีหกเก้าน่ะมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เรื่อยๆเพราะนั้นต้องระมัดระวัง นะครับ หรือเวลาไปตรวจสุขภาพแล้วนะครับเจออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็คงจะดีอย่านะเรื่องบางอย่างเนี่ยมันไม่หายเองนะ นะครับนะอย่าไปคิดว่ามัน มีอยู่ตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่นะบางทีมันเราต้องพยายามทำให้มันหายไปเองนะ นะครับบางคนจะไปคิดว่าเอ๊ะเออเป็นได้เดี๋ยวก็หายเองได้อะไรเงี้ยอย่าอย่าอย่าถ้าเกิดไปเจอแล้วรู้สึกแนวโน้มไม่ค่อยสู้ดีเนี่ยก็รักษาเถอะนะครับในช่วงต้นๆนะครับนะตอนนี้อาจจะหมายความว่าเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบอะไรครับเพิ่งเจอเป็นระยะเริ่มแรกก็ได้เพราะมาจากปุตตะไงปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ อ่านะชาวราศีกันนะดูแลสุขภาพนะครับถ้าไปตรวจสุขภาพแล้วเจออะไรที่มัน มันยังเล็กน้อยอยู่นะครับก็จัดการมันซะดูแลมันซะนะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับนะมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ ต่อไปเรื่องของโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีกันในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ นะทิศที่ดี นะครับทิศที่ดี ทิศที่ดีได้แก่ได้แก่นะครับ ทิศ เหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับเหนือตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือครับนะที่จะนำเอ่อจะเป็นทิศที่ถูกโฉลก นะเวลาใช้เราทำยังไงครับ ก็เวลานัดหมายลูกค้าจะไปเจรจาทำธุรกิจนะพูดคุยเอาพาลูกค้าไปเลี้ยงพาลูกค้าไปเลี้ยงนะไปทานอาหารก็ไปที่อะไรครับ ไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปทางด้านทิศเหนือนะครับนะจากบ้านหรือจากที่ทำงานของเราก็ได้ นะครับนัดไปนะโอกาสประสบความสำเร็จก็จะสูง แล้วเวลานั่งนั่งหันหน้าไปทางด้านทิศไหนก็ทิศที่ที่เป็นมงคลสามารถเลือกโซนได้ก็เป็นโซนทางด้านทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็นั่งหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนืออะไรเงี้ยครับเป็นการเติมเพิ่ม เพิ่มโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ได้มากยิ่งขึ้นอันนี้คือทิศที่ถูกโฉลกนะ นี่คือการใช้นะผมจะบอกเป็นระยะระยะนะครับ นะเดี๋ยวบางท่านก็ลืมไปว่าเอ๊ะเขาใช้กันยังไงเนาะไม่เห็นบอกบอกทุกคลิปไม่ไหวนะครับนะสุ่มบอกแค่บางคลิปแค่นั้นเองบางราศีด้วยซ้ำไป นะครับ นะแต่ก็จะพยายามจะเฉลี่ยเฉลี่ยให้ทุกๆราศีนะครับอ่าราศีหน้าอาจจะเป็นพูดถึงราศีอื่นนะไม่ใช่ราศีกัน นะครับอ่ะนะอันนี้คือเรื่องของโฉลกโชคลาภ นะครับนะทิศทิศที่ให้คุณ แล้วก็ บุคคลนะบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ ได้แก่ นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นผู้หญิงชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าก็ได้ นะครับนะเป็นลักษณะอย่างนั้นไป ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแหละครับนะที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ในช่วงนี้ นะ เออเป็นผู้ชายได้ไหมก็ได้นะเป็นผู้ชายก็ได้แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะเน้นเป็นคนต่างแดนถิ่นไกลนะครับเป็นคนต่างจังหวัดก็ได้เป็นคนต่างชาติก็ได้นะครับที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ นะครับ เป็นคนค่อนข้างจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากๆเลยนะ นะ ครับ ไม่อยากพูดคำว่าแก่ <laughs> คนแก่นะมีถึงนี้หกสิบเขายังถือวัยรุ่นอยู่เลยนะอืม ก็คนชรานี่ต้องอายุเท่าไหร่ล่ะ อ่ะว่าไป นะครับ ต่อไปเรื่องสีเนี่ยกำลังนึกอยู่ไม่ใช่อะไรหรอกที่พูดไปเรื่อยเนี่ยคือกำลังนึกเอ้ยเราจะพูดเรื่องอะไรต่อนะเรื่องสี อ่าสีสีที่นำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็คือ สีที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้คือสีเขียว นะครับคือสีเขียว อันดับหนึ่งเลยนะสีเขียวสีแดง นะใกล้เคียงกันมากเลยหนึ่งกับหนึ่งกับสองเนี่ยนะนะพอๆกันเลยนะเขียวกับแดง นะครับเขียวกับแดงหลักๆนะครับนะเขียวกับแดง สีอื่นมีไหม สีเหลืองอ่อนๆได้อยู่ครับสีเหลืองอ่อนๆก็ยังพอได้อยู่ ส่วนเรื่องของความรักของชาวราศีกันนะครับเรื่องของความรัก เรื่องของความรักดูนิดหนึ่งนะ นะครับภพปัตตนิอันนี้ก็คือคู่ครองท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับนะพระราหูอยู่ตำแหน่งนี้นู่นนะถึงเดือนพฤษภาคมปีหกแปดละนะครับ เตือนกันทุกเดือนก็ไม่ไม่ไหวเนาะนะ เพราะนั้นเราก็ดูเจ้าเรือนปัตตนินะช่วงนี้จะดีขึ้นครับ นะช่วงนี้ดีขึ้น ท่านชาวราศีกันที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับนะอาจจะมีช่วงแบบว่า เอ่อไม่ค่อยลง คุยกันไม่ค่อยเคลียร์อ่ามีเรื่องผิดอกผิดใจกันได้บ้างนะคุยกันแบบ ไม่ค่อยดีในช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงนี้จะค่อยๆขยับดีขึ้นแล้วครับอาจจะเริ่มคุยกันได้ดีมากขึ้นนะหรือต่างฝ่ายต่างมีเวลาให้กันมากขึ้นก็ได้นะครับช่วงก่อนหน้านี้อาจจะเหนื่อยๆนะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยได้คุยกันนะช่วงนี้อาจจะดีขึ้นนะครับสถานการณ์คือโดยภาพรวมแล้วล่ะนะรักกันดีมีความสุขดีขึ้นครับนะหรือต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้แต่ก็รักกันดีนะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะครับ ส่วน คนโสด คนโสด นะครับคนโสดบอกเลยเดือนนี้ เรื่องรักพักไว้ก่อนดีกว่าครับเรื่องนี้เดือนเดือน เดือนนี้สำหรับคนโสดอาจจะ พูดถึงดาวความรักดาวคนรักเนี่ยยังไม่ค่อยสู้ดีนัก นะครับเรื่องรักพักไว้ก่อนดีกว่าช่วงนี้เพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วก็อาจจะแบบทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเออหรือมีปัญหามากขึ้นนะครับมีอุปสรรคปัญหามากๆนะแต่ถ้าเกิดถามว่าแม้แล้วเกิดคนเข้ามาแล้วมันตรงสเปคเหลือเกินนะถูกใจเหลือเกินคนช่วงนี้จะเราจะโอเคดีไหม ก็ ดูก็คบๆไปก่อนก็ได้ครับอ่าแต่เราไม่ต้องเราอย่าเพิ่งพัฒนาเอาเป็นว่าเป็นเพื่อนกันก่อน ดูดูกันไปก่อน นะนะครับเป็นลักษณะของเป็นอะไรนะเป็นเพื่อนๆก่อนเออมองมองไปก่อน อย่าเพิ่งไปเปิดตัว <laughs> อย่าเพิ่งไปเปิดตัวนะครับอย่าเพิ่งไปเปิดเผยความในใจกันนะนะสำหรับบางบางท่านนะบางท่านบอกเจอโอ้คนที่ถูกใจมากเลยช่วงนี้มองมองไปก่อนดูดูไปก่อน นะครับอ่าอาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ นะครับ นะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่เรารู้จักมักคุ้นมาก่อนนะถ้าเจอในช่วงนี้นะเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนที่เคยรู้จักมักคุ้นอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่าเป็นเพื่อนเก่านะหรือทำอะไรที่เคยเคยคุ้นเคยกันมาก่อนนั่นแหละนะที่จะเข้ามาในช่วงนี้ครับอ่าสำหรับชาวราศีกันย์นะครับท่านที่ยังโสดอยู่ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ